นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่กลุ่มฮามาสนะครับซุ่มโจมตี ยานยนต์หุ้มเกราะของอิสราเอลนะครับ คือในวิดีโอนี้นะครับจะเห็นว่ากลุ่มฮามาสนั้นได้ออกมาจากอุโมงค์นะครับ แล้วก็ดักซุ่มโจมตีรถ หุ้มเกราะนะครับหรือยานเกราะของอิสราเอลที่กำลัง ลาดตระเวนอยู่นะครับ ซึ่งอาวุธที่ใช้ก็น่าจะเป็นจรวด RPG นะครับ ซึ่งสงครามครั้งนี้นะครับถ้ากลุ่มฮามาส ใช้รูปแบบการโจมตีแบบนี้นะครับคือ ซุ่มอยู่ในอุโมงค์แล้วก็โผล่ออกมาโจมตีทหารอิสราเอลนั้น มันก็คล้ายๆกับ กลยุทธ์การรบของ ทหารเวียดกงนะครับในสมัยสงครามเวียดนามที่สหรัฐนั้น ก็ได้ พ่ายแพ้มาแล้วนะครับกับการรบรูปแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มฮามาสนี้คืออาวุธเขานี่สู้อิสราเอลไม่ได้แน่นอนนะครับ และตอนนี้อิสราเอลก็ลุกโต้กลับอย่างหนักนะครับแล้วก็เริ่มมีการปฏิบัติการทางภาคพื้นดิน สิ่งที่กลุ่มฮามาสจะทำได้ในตอนนี้คือ การใช้กลยุทธ์การรบคล้ายๆเป็นการรบแบบกองโจรนะครับ ซึ่งภูมิประเทศมันก็ไม่เหมือนเวียดนามนะครับ คือเวียดนามเขามีแต่ป่าดงดิบมีแต่เขานะครับแต่ที่ในตะวันออกกลางในโซลหุมตรงนี้นั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น พื้นที่แห้งแล้งนะครับเป็นทะเลทราย การที่ฮามาสเขาจะไปหลบซุ่มโจมตีในตามในตึกนะครับในตึกตามอาคารต่างๆใน ฉนวนกาซานั้นคงจะทำไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าอิสราเอลนั้นเขาก็ได้โจมตีทางอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ การที่เขาไป ดักซุ่มโจมตีในอุโมงค์นี้ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์อีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าฮามาสนั้นได้ขุดอุโมงค์นี้ก็ยาวก็หลายร้อยกิโลอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ ปัญหาของอุโมงค์ในฮามาสมันไม่เหมือนกับ ในเวียดนามนะครับ คืออิสราเอลนี้เขาก็สามารถใช้ ระเบิด bunker buster ได้นะครับซึ่งมันสามารถเจาะทำลายอุโมงค์ของฮามาสได้นะครับ แล้วก็ยังมีระเบิดโฟมนะครับในการอุดรูอุโมงค์นะครับ แต่เครือข่ายอุโมงค์ของกลุ่มฮามาสนั้น มันมีมากนะครับอิสราเอลเขาก็ยังตรวจ ไม่เจอก็มีอยู่หลายจุดนะครับนั่นก็ กลายเป็นจุดอ่อนนะครับของกองทัพอิสราเอลเพราะว่าไม่รู้ว่ากลุ่มฮามาสจะโผล่มาเมื่อไหร่นะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอิสราเอลนั้นเผชิญกับศึกหลายด้านนะครับ ทั้งจากพวกกลุ่มกบฏฮูตีแล้วก็กลุ่มติดอาวุธอิสบอลเลาะห์ในซีเรียนะครับ ก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่ากลยุทธ์การรบแบบกองโจรนั้น ก็ถือว่า ยังใช้ได้ดีนะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่ากลุ่มติดอาวุธต่างๆทั่วโลกนะครับหรือกลุ่มก่อการร้ายก็ใช้กันอยู่นะครับมันก็เป็นปัญหา ที่ต้องบอกว่าเป็นปัญหาหนักใจของหลายกองทัพนะครับที่เข้า ต่อสู้กับกลุ่มเหล่านี้อยู่ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะบรรยายในมุมมองของผมนะครับถ้าข้อมูลของผมผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ